สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนาทิตครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เป็นไงวันนี้
วันนี้เป็นมีดแรกนะครับ นี่แผงนี่คือ ช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆนะครับ ในราคาผันผวนก็ยังเปิดอยู่ที่120กับ50นะครับ คัดสองไซส์คัดสองเบอร์ นะ
150คืออะไรเบอร์กล่อง
ไม่ ร้อยใช่ครับ A B C ครับ
ร้อยใช่นะ
120 125ครับ
120 125
ครับ
ราคาสูงสุด
ครับราคาสูงสุดโอ้
โอ้วันนี้ตัดกี่เมตรเนี่ย
กว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ แล้วก็ดูนะครับเนี่ยกว่าจะเป็นทุเรียน เกษตรกรนี่ต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย
ผ่านยังไงเนี่ย
นะหนึ่งผ่านกับสภาพดินฟ้าอากาศ สอง นะครับ แมลงระบาด
สาม
นะครับ
ฝน
สาม ก็ เมียบ่น
เออ
ต้องกำกับให้ตื่นได้ตี 4 ตี 5ขึ้นสวน
ขึ้นสวน
นั่นคือวิถีชีวิตของชาวสวนทุเรียน นะครับ เพราะนั้นก็ เข้าใจเกษตรกรครับ น้ำปัจจัยหลักนะปีนี้ถ้าฝนขาดช่วงอีกก็
ทำฝนแรง
เตรียมหาเลยปอพเตรียม หาทางแก้ไขนะครับภัยแล้ง นะเนี่ยขนาด
นี่เบอร์อะไรเนี่ย
เราเนี่ยอันนี้เบอร์นี้เบอร์สวยครับแต่ว่าเนื่องจากมีเจ้าของ
<laughs> จองไว้
นะก็คือเจ้าของนี่มาเพราะเราบอกแล้วว่าไม่ได้เน้นสารเคมีเราฉีดตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะถึงอย่างเงี้ยก็ทานได้บริโภคได้แบบปลอดภัย
โอ้ ราดำ โอ้เนี่ย มีรา
นะ
เป็นไงศักดาวันนี้เจ้าของสวนตัด
นิดหน่อยครับเอาหัวนิดนิดหน่อยหน่อย
หัวใช่ไหม
ครับ ตัดเบอร์แก่ตัดเบอร์แก่
แต่เบอร์แก
เบอร์แก่15 15 18เจอกันเป็นล็อตๆนะของแท้นั่นคือแก่จริงเท่าแก่เขาดูแล้ว นะต้องตัดคุณภาพครับเปอร์เซ็นต์ไม่ดีไม่ตัดครับอันนี้ลูกสวยครับดูนะครับนี่ความพยายามของเกษตรกรนะครับ
อ๋อ
นะ3 ภูเม็ด4 ภู
มองกล้องอีกทีหนึ่งเอาไปทำปกมองกล้องหน่อยดิยกทุเรียนสักดาอะไรดีหน่วยหนึ่ง
ครับ
เอา
ทำปกหน่อยดิ
ฝากด้วยนะครับทุเรียนชุมพร
อย่าเพิ่งไปดิล่ะ โลโก้เอ๊ะเอาคนละลูกกับคนละลูก
ทุเรียนชุมพรครับทุเรียนชุมพรครับ
เอาเรื่องหน่อยเขากล้องเขาหน่อยหน่อย
ทุเรียนชุมพร ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วย อร่อยหวานมัน ทุเรียนชุมพรรับร่อท่าแซะ
สโลแกนนี่ผมชอบมากเลย
ครับ
ขออีกที
อร่อยหวานมัน ทุเรียนชุมพรอำเภอท่าแซะตำบลรับร่อ
บ้านปัจจุบัน
ชัดเจน เพราะตอนนี้ก็ โอ้เนี่ยครับดูเสียน็อตเจ้าของฉายา600หัวยกน้ำทีเดียวติดเครื่องยก
เฮ้ย
ลูกนี้ยังจัง
เนี่ยลูกนี้นะครับ
โอ้ก็สวยแท้
สวยมากครับ
โอ้โห
นี่ครับ นี่แหละทุเรียนรับร่อดูนะครับ นะ
แบบสวยมากเลยอ่ะ
เราจะใช้ตามเกษตรนะฮะสารเคมีเห็นไหมเนี่ยไม่ใช่ว่านะครับสวยแต่เรายอมเพราะว่าอันนี้เราใช้สารเคมีก็ไม่ได้เน้นนะครับเอาเพียงแค่ว่าให้แค่ป้องกันแค่ป้องกันแล้ว
นั่นนี่ก็สวย
ป้องกัน
ก็ไม่เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค เนี่ยครับราดำ
นี่อะไร คนสร้างคอนเทนต์อย่างดีอีกอ่ะ
คนมาแห่ยังสิเนาะอะไรเงินล้านแล้วก็เอาเงินของเขามาลงทุนรอบ
เดี๋ยวสีแบงเดี๋ยวสีแบง
นี่ที่เป็น
10 ล้านอยู่ยังไง
เป็นอะไรอยู่วะล่ะที่ร้านวิว
โอ้ย ยาก
นั่นต้นนั่นต้นนึง
10 ล้านบางทีเราอยู่เริ่มทุเรียนนี่แหละ
ทุเรียนครับจริงๆทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
โอ้ตอนนี้นาริศ คุยเรื่องปลูกทุเรียนหน่อยเป็น พืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของประเทศไทยในตอนนี้
ใช่ครับใช่แล้วก็เป็นพืชที่ต้องใช้ความพยายาม
นี่ระดำ
ต้องใช้ความ
สวยเลย
ระดับสวยอยู่
พยายามเอาใจใส่พิถีพิถัน
ผมว่องเลยเนาะ
ที่แน่ๆก็ต้องกล้าเสี่ยงนะ
ไม่งามเลย
ทุเรียนเรียนไม่จบต้องเรียนตลอดนะบางครั้งฝนดีแต่อากาศไม่ให้โรคระบาด
ต้นนี้หมดแล้ว
นะกำลังจะได้ขาย ลมมาพายุมาหักโค่นเสียหายนั่นก็คือการลุ้น นะลุ้นความเสี่ยงลุ้นระทึกตลอดจนกว่าจะได้ลงเข่งอย่างเงี้ยนะ
ต้องเขียงยังวันไหนอยู่
เนี่ยถ้าลงเข่งเนี่ยต้องอยู่ที่
อ๋อเนี่ย
เขียนไว้วันไหนอยู่แค่กว้างเพียงความอีก
ครับ
เนี่ยโอ้โหเนี่ย ไปไหนเราทุ่งเขา ไปแล้ว
ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามกล่องกีตาร์หวานนะครับและรับรองได้ว่าท่านจะรู้สถานการณ์ของทุเรียนรับรอชุมพรอย่างต่อเนื่อง
เบิ้งเนื้อน้อยท็อปแต่บ่ครับนี่ ต้นนี่ ถ้ามันเหลืองอ่ะเหลือง เอานะ
พี่ท็อปหน่อยนึงเนี่ย
ปาดรถ ก็ดีปาดได้หลายจะได้ทอดนั่นบางเตรียมทอดอยู่คนนึง
เออ การ
เนี่ยมันหายไป
มันขาดวันเฉยๆนี่
มัน
ทุเรียนน่ะ
ขาดมือกันยังว่าติดชีพกันยังว่า
มันขาดวันตัดได้หลายไม่ได้ก็บอก
ค่อยๆบ่ได้ก็เอาไปก่อน
นั่นแหละก็ เราถอดได้ถอดได้ถอดได้
เอาเรื่องเอาไว้ เอาก้อนก็ได้หรอกเมื่อว่าหรอก
ตัดแล้วนะตัดแล้วนะ
ถอดได้
สวนของศักดา
จำขายเปี้ยวัน
อ๋อ
ไอ้ คน
เดี๋ยวเจ้านี่ ไปทางหมดอ่ะ
ไปให้ไหมบัดนี้
มาขายได้สิ หมดแล้วครับ
เอาเบิ้งนาริเบิ้งเปอร์เซ็นต์ เบิ้งเปอร์เซ็นต์เบิ้ง หวานมันบ่
ที่โดนเอาเนี่ยน้ำตายแล้ว นี่ก็สู่ชีวิตได้เลยเกิดงาน สู
เดี๋ยวให้เขาดูก่อน
เอา
ดูแล้ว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 เมื่อ
ให้เขาดูกัน
เนี่ย
กี้ถ่ายไปแล้ว
รุ่นนี้นะครับถือว่ายังไม่ตัด
ยังไม่ตัดใช่ไหม
นะครับ ยังไม่ตัด
จิ้ม
นะคุณอันนี้เขาตัดลงมาเพื่อดูนะครับ
ดูเปอร์เซ็นต์
ยอมเช็คก่อนเช็คเนื้อก่อน นะเพราะฉะนั้นต้องเอาคุณภาพจริงๆนะครับ จรรยาบรรณสำคัญสำหรับชาวสวนทุเรียน นะครับต้องซื่อสัตย์ ต่อผู้บริโภค
มีแปลงบ่เขียวแล้วมันบ่
ก็ 70% ครับ 65
70 65
สมัยแต่ก่อนบางคนว่าตัดเบียดไปเนี่ยทำให้ตลาดเสียบางคนว่าไปญี่ปุ่นมั่งอะไรมั่งเนี่ยซึ่งจริงๆมันต้องแก่ครับทุเรียนต้องแก่ถึงจะอร่อย
เดี๋ยวรสชาติจะได้ดี
ถึงรสชาติได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ยังไม่ได้แต่ว่า เช็คเนื้อดู
โอเค
ซ้ำขายเปี้ยวัน
อ๋อ
ไอ้ คน